น้องเอบิเกลทำคนไทยทั้งประเทศใจละลายไม่หยุด ล่าสุดคุณแม่ชมพู่อารยา แฟชั่นนิสต้าแห่งเมืองไทย ได้โพสต์เซตภาพของคุณลูกตัวน้อยที่เตรียมคายตะขาบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างเจเจเอบิเกล ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีแต่ความสดใสเต็มไปหมด โดยวันนี้น้องเอบิเกลได้มากับชุดสีชมพู จากทาง Adidas ตั้งแต่เสื้อยันรองเท้าเลยทีเดียว พร้อมกับโพสท่าสุดน่ารัก หน้าบันไดอย่างที่คุณแม่ชมพู่และพี่แฝดเคยมาโพสต์ไว้พร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของน้องเอบิเกลอย่างชัดเจน พร้อมกันนี้ก็ยังได้มาถ่ายบนโซฟา ซึ่งมีตุ๊กตาสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่เต็มไปหมด ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าเจเจเอบิเกลของเรานี้สดใสทำคนไทยทั้งประเทศใจละลายไปตามๆกัน ซึ่งคุณแม่ชมพู่ได้ให้แคปชั่นกับเซตภาพนี้ว่าทำไมของข้ายังลง ยี่สิบ รูปไม่ได้บ้างอ่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าร้อยรูปแฟนคลับก็อยากดูจนตาแฉะไปเลยค่ะ เพราะความน่ารักของน้องเอบิเกลมันช่างมาเต็มซะจริงๆ แถมตอนนี้กำลังจะกลายเป็นพี่สองขวบแล้ว ยิ่งทำเอาทุกคนแห่ชื่นชมน้องเอบิเกลไม่มีหยุดถึงความพัฒนาการที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะทำอะไรก็สามารถทำได้ ร่วมทำคอนเทนต์กับคุณแม่ชมพู่ในวันเกิดก็สามารถทำได้แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้น้องเอบิเกลก็ยิ้มกว้างกับแก้ม ยุยยุยสุดน่ารัก ขอหลงรักไปในทุกๆวันเลยนะคะ และขอให้น้องเอบิเกลในทุกๆปีมีแต่ความสุข และเป็นขวัญใจพี่ป้านาอาทั่วประเทศไทยแบบนี้ตลอดไปนะคะ อนาคตโกอินเตอร์ไม่สายแน่นอนค่ะ ว่าแต่จะอยากตามรอยคุณแม่ชมพู่มาเป็นแฟชั่นนิสต้าแห่งเมืองไทย หรือจะตามรอยป๊าป๊าน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เป็น ซี อี โอ หมื่นล้านกันแน่ค่ะน้องเอบิเกลค่ะ ไม่ว่าจะทางไหนมั่นใจค่ะว่าน้องเอบิเกลทำได้ดีทุกทางแน่นอน เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ขอขอบคุณ แม่ชมพู่อารยาและน้องเอบิเกล
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า